อยากหยุดวันเวลาให้ฉัน
แค่นิทานเท่านั้นนะคะ กรุณาปั่นจักรยานในการรับชมด้วยนะคะ เรื่องที่เล่ามาเป็นเพียงจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้นไม่มีความจริงใดๆทั้งสิ้นป๋อพูดขึ้นมาทันทีว่าพี่อยากเล่นน้ำแล้วไม่อยากเล่นกับผมเหรอ พร้อมกับส่งสายตาอ้อนวอนไปให้พี่จ้าน คือฉันพี่จ้านยังไม่ทันได้พูดจบน้องก็ดึงพี่ไปจูบเป็นจูบที่เนิ่นนาน เพราะเขาสองคนต่างก็โหยหากันและกัน ผมจะลงโทษพี่แล้วนะ ลงโทษกี่ครั้งดีนะ พี่พูดว่าตามใจนายเลย แล้วน้องก็ยกยิ้มอย่างพอใจ กว่าบทลงโทษของน้องจะจบลงก็ปาไป5 โมงกว่าแล้ว ทั้งสองนอนกอดกันอยู่บนเตียง พี่บ่นขึ้นมาว่า แล้วฉันจะเดินไปเล่นน้ำไหวไหมเนี่ย น้องพูดขึ้นทันทีว่าพี่ทำตัวเองทั้งนั้นแหละ ทั้งคำพูดว่าเจ้าลูกหมา และคำว่าน้องชาย และยังจะปล่อยให้ผมงอนนานอีก ผมบอกแล้วว่าผมอะเก็บดอกเบี้ยโหดช่วยไม่ได้ พี่ท้าทายอำนาจมืดเองนะ
อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและ
ทันใดนั้นพี่จ้านก็หันหน้าหนีด้วยความเขิน พี่เลยเปลี่ยนเรื่องด้วยการพูดขึ้นมาว่าฉันหิวแล้วอ่ะ น้องเลยบอกว่างั้นเราลงไปกินข้าวกันเลยไหม ก่อนที่ผมจะขึ้นมา ผมบอกให้พี่เจิ้งไปซื้ออาหารมาแล้ว มีแต่ของโปรดพี่ทั้งนั้นเลย พี่จ้านเลยบอกว่าลงไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามลงไปขออาบน้ำก่อนนะ พอพี่อาบน้ำเสร็จก็ลงมากินข้าวเพราะน้องจัดโต๊ะเสร็จแล้ว ทั้งคู่ใช้เวลาบนโต๊ะอาหารประมาณ2 ชั่วโมงเพราะน้องยิงคำหวานใส่พี่ไม่หยุด จนพี่จ้านพูดขึ้นมาว่า นายโตมาด้วยน้ำผึ้งหรือไงทำไมถึงปากหวานได้ขนาดนี้ น้องพูดขึ้นทันทีว่าก็เป็นกับพี่แค่คนเดียวเท่านั้นแหละ อ๋อ แล้วอีกอย่างผมอะหวานแค่ปาก แต่พี่อะหวานไปทั้งตัวเลย พี่จ้านยิ้มเขินแล้วพูดว่าอีป๋อนายทำให้หัวใจฉันทำงานหนักตลอดเวลาเลย คือถ้านายยังไม่หยุดพูดแบบนี้ หัวใจฉันอาจจะล้มเหลวได้นะ ระหว่างที่นั่งรอให้ฟ้ามืด เพื่อที่เขาสองคนจะได้ลงไปเล่นน้ำน้องก็เกี้ยวพี่ไม่หยุดจนถึงเวลาประมาณ2 ทุ่มทั้งคู่ก็ลงไปเล่นน้ำทะเลด้วยกัน เวลาผ่านไป2 ชั่วโมง น้องชวนพี่เข้าบ้าน แต่พี่ก็งอแงไม่ยอมขึ้นจากน้ำสักที ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงน้องก็ชวนพี่เข้าบ้านได้สำเร็จ โดยที่มีพี่เจิ้งเตรียมผ้าเช็ดตัวไว้ให้ทั้งคู่อยู่หน้าบ้าน ขณะที่เขาสามคนพูดคุยพร้อมกับเดินเข้าบ้าน พี่จ้านก็รู้สึกว่าสายตาที่พี่เจิ้งมองตัวเองมันแปลกๆ แต่ก็ไม่กล้าถาม จนมาถึงห้องนอนเลยตัดสินใจถามป๋อไปว่า ฉันรู้สึกว่าพี่เจิ้งมองฉันแปลกๆนะ น้องยิ้มอย่างมีเลสไนแล้วตอบไปว่า ไม่นะ ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย พี่คิดมากไปหรือเปล่า แล้วน้องก็บอกไปว่าพี่จะอาบน้ำก่อน หรือจะอาบพร้อมกันดีครับ พี่จ้านพูดขึ้นทันทีว่าจะเข้าไปอาบน้ำก่อน พอเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วเห็นตัวเองในกระจก พี่ถึงได้เข้าใจว่าทำไมพี่เจิ้งถึงมองเขาแปลกๆ ก็รอยสีกุหลาบที่คอที่ตัวเองเอารองพื้นมาปิดไว้อย่างดี แต่เล่นน้ำเพลินรองพื้นเลยหลุดหมดทำให้เห็นรอยนั้นได้ชัดเจน พี่จ้านเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วโวยวายกับน้องว่าอีป๋อทำไมนายไม่บอกฉันว่ารองพื้นหลุดแล้วดูสิฉันจะเอาหน้าที่ไหนไปมองหน้าพี่เจิ้งเนี่ยน่าอายชะมัด ดูท่าทางกระต่ายเขาจะโกรธเข้าแล้วจริงๆ น้องเลยพูดไปว่า ผมก็อวดได้กับคนที่รู้เรื่องของเราแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละพร้อมกับทำหน้าหงอย
คือของขวัญจากบนฟากฟ้า อ่อนวอน
คือคลิปนี้อาจจะยาวไปนะคะ เพราะแอดอะเอาสองตอนมารวมกันนะคะ เพราะว่าตอนเดียวอะมันสั้นมาก มันเล่าไม่ได้ เพราะว่าเราตัดฉาก NC ออกไปนะคะ แล้วสำหรับคนที่ถามนะคะ ว่านิทานเรื่องนี้ชื่ออะไรก็ตามในรูปเลยนะคะ
ของขวัญจากบนฟากฟ้า อ่อนวอน